ครับก็จะเป็นนี่เลยเราไปสวัสดีปีใหม่คุณพ่อคุณแม่ญาติญาติทางบ้านสำหรับตัวนี้ผมว่าตรงเนี้ยเป็นการเสริมดวงที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ได้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยเพราะว่าเวลาเราไปไหว้ผู้ใหญ่เขาก็จะให้พรเราก็จะแบบ เราก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยปีหน้าเราก็พร้อมจะเจอกับทุกอย่างแล้ว
ที่ล่าสุดทำแล้วรู้สึกว่ารู้สึกได้ผลอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรนะหลวงพ่อทันใจผมรู้สึกว่าเรื่องดวงเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันแล้วแต่คนนะเขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนเห็นคนก็พูดหลายคนแล้วว่าเราสื่อกับ กับองค์ไหนท่านไหนอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่เลยว่าเราทำกับองค์ไหนแล้วแล้วมันรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดยากอ่ะใช่แชร์ใช่
ใช่ครับจริงๆก็ด้วยความที่เราแบบอาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ดูแลครอบครัวอยู่แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นทำให้ได้รับอานิสงส์จากการที่เราแบบดูแลครอบครัวทำให้เราได้เติบโตได้ดียิ่งขึ้นครับตีไม่ได้สายมูเท่าไหร่อ่าแต่ว่ามีคนพาไปมูก็ไปได้พี่ๆในกองอะไรเงี้ยเขาชอบสายมูมากๆเขาแบบชอบสายดูดวงอะไรเงี้ยตีก็ไปกับเขาได้ปีหน้าปีม้าทองนี่ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับผมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนเลยนะครับ